โอ้ยสะอ่อน
หญ้าบ่
ตัวใหญ่ขนาด
แต่ละบาท อุ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ ยโพดโพเด้อพ่อพี่น้องจ๋า
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าหลัง
หลายแล้วนานเด้อลืม
<laughs> หลังจากที่ห่างหายไปนานพ่อพี่น้องจ๋าช่องแม่น้องเจ้านายนะจ๊ะช่วงนี้หันก็เลยกลับมา comeback เขาเรียก comeback เพราะว่าเดือนหน้าเฮ็ดก็สิเริ่มออกก็เลยสิมา บอกพ่อพี่น้องว่าไม่ได้หายไปใสพ่อพี่น้องจ๋าแม่น้องเจ้านายเลี้ยงลูกอยู่บ้านเด้อจ้ะช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปใส
ลูกอยู่กับไผบัดนี้
บัดนี้มื้อนี้หันป้าตุ๋มเลี้ยงหลานให้เลี้ยงลูกให้ก็เลยได้พากันมาหาอยู่หากินพาพ่อพี่น้องมาพบหน้าพบตากันนะพ่อพี่น้องจ๋ามามาเบิ้งบัดนี้ เดี๋ยวพ่อ
พี่ตัวใหญ่เอ้ใส่เลย
พ่อแม่พี่น้องสิถามแม่น้องเจ้านายหายไปซ้ายหาก็เห็นหน้าค่าตาพ่อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ป้าตุ๋มเลี้ยงหลานก็เลยพากันมาหาเลาะส่อนจ้ะ
หายขนาดเนาะ
หลายขนาดมาพ่อพี่น้อง
ตัวสีเขียว
มาส่อนฮวกส่อนแมงอีเหนียวพ่อพี่น้องจ๋า นี่เขาเรียกแมงอีเหนียวเลยจ้ะแมงละงำ นี่ โอ้ยนี่ตัวก็จะเป็นแบบนี้พ่อพี่น้องจ๋า นี่เราเยอะมาก แต่ว่าแมงอันยาวๆค่ะคือคือไปใส่แล้วเมื่อกี้นี่
มันตัวน้อย มันหลุดอันแล้วหรือเปล่า หลุด
นี่พ่อพี่น้องนี่
เดี๋ยวสั่นให้แล้ว
แมงละงำจ้าบาทละเป็นสิบเป็นสาว
บัตรเป็นกรรม
มารุ่นนำกันคือเก่าพ่อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮ็ดกะออกแล้วเรามา survey กันสักหน่อยเนาะเดี๋ยวสิว่าอันหายหน้าหายตาไปใส่นอกสิว่า
ลืมข่าวเลยได้นี่
เออเลี้ยงละเลี้ยงลูกจ้าพี่น้อง
เลี้ยงหลาน
นี่ น้องจีโน่ ตอนนี้ก็แปดเดือนเก้าเดือน
มัดปะ
เบิดบัดนี้ไป ไปรุ่นกันบัดต่อไปจ้ะ
ที่พวกบุ้งนะ
โอ้แล่นอยู่
อาหารแล่น โอ้ยสะอ่อน
หญ้าบ่
ตัวใหญ่ขนาด
แต่ละบาทอุ้ยทางไปลูก
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มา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 
มาเบิ่งมาเบิ่งบอกพี่น้องทีแรกพอสิพากันมาเอาเทา
นี่
บ่ได้เทาก็เลยมาส่อน
อิ๋วจับบึ้งไหมตัวใหญ่นี่นะ
โอ้ ยพอพี่น้องเบิ่ง
เอาน้องหยิบขึ้นมาใส่มือโซ่ในเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคุณนะ แต่ละตัวนี่อือพ่อพี่น้องจ๋านี่แมงอีเหนียวเด้อ
อืม
ธรรมชาติเด้อพ่อพี่น้องจ๋าคุณนะ
น่ะเงียบเสีย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่
ปลาแต่ละตัว
มีแต่โตบักเอฟ นี่พ่อพี่น้อง อุ้ยใส่
คุณน่ะหัวก็ได้
มีแต่ไส้ใหญ่ๆแล้วก็มีหวกพร้อมนี่จ้ะ เอา
มา
มาเบิ่งสิ ตัวใหญ่เนาะไอ้ฟัง เมื่อกี้นี่ได้แต่แมงละงำแบบนี้ได้แมงอีเหนียวเลยแบบนี้ของแท้นี่
อืม
เนี่ยสิ่งที่ตามหาค่ะพี่น้องแต่ละบาท แนวส่อนก็มีอันเดียวอีกอันนึงมันพังเลยจ้ะที่จริงมีสองอัน บ่ได้เอาสวีอันบ่ได้เอานั่นแย่งมากวดตะกร้าเนาะ
ตะกร้ามาเนาะ อืม
ตะกร้าก็ได้ ได้ซอยกัน เนาะ
มา
เฮ้ยบาทเลย เป็นกำเป็นกำ
เราต้องสั่งอีกแล้วนี่
โอ้ย ขี้เหยื่อเพิ่นเด้
โอ้ย แมงอีเหนี่ยว
ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง
ขนาดเขียวเต็มเลยอยู่
เต็มเลยบัดนี้โอ้ยพุ่นแมงอีเหนียวไผแนมเห็นแน่ ไป
เขียวเข้ากันกับเทาเลย
<laughs> แล้วมันเขียวเขากัดกับเท่านี่พ่อพี่น้องนี่มีแต่ต้นใหญ่ๆนี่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 โอ้โหเยอะมาก
ไปไปเลือกมา
เยอะมากเยอะมาก ไปไปเลือกบัดนี้พ่อพี่น้องบัดนี้ ป๊าดแม่นเบิดได้นี่พ่อพี่น้องจ๋าแต่ว่ามันก็สีแนมยากสักหน่อยเนาะนี่เด้นี่เด้ บึ้งบึ้งบึ้ง บาทหนึ่งค่ะบาทเดียวเท่านั้น แต่อันนี้ส่อนสองเทื่อ
บาทเดียวสองเทื่อ แปลว่าอย่าง
เฮ้ยพ่อพี่น้องบึ้ง มีแต่ไส้แบบนี้เด้อพ่อพี่น้องจ๋าบึ้งเทียบกับนิ้วก้อยน้องอิวบึ้ง
โอจักรจี
มีแต่นี่พ่อพี่น้องเทียบกับนิ้วก้อยน้องอิวบึ้ง นี่ มีแต่ไส้ เอฟ เอฟ เด้อจ้ะ สะโอนเนี่ยอยู่เนี่ยไส้มันใหญ่
ถ้าน้ำแห้งนี่บาทเดียวได้นี่
แน่ๆแต่ว่า
ฟวบเลย โอ้
มันโอ้ยตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้มันไม่มันสิไปหรือบอกมันใหญ่เฮงนี่
จังวะ
นี่พ่อพี่น้องจ๋า ตัวนี้ใหญ่มาก เซลฟี่ไว้หน่อยพี่ฟิล์ม
อืม
นี่จ้ะ เวลาเพื่อนมีปีกเพื่อนก็คือแมงกะบี้เลยจ้ะพี่น้อง
เป็นอย่างแมงกะบี้
หรือว่า แมงปอ
<laughs>
แมงกะบี้
แมงป่อหรือถ้า
โอ้ยพี่นี่พี่พี่นี่ห่วงยังสนิเขียดหรือกบจะแน่นี่
ตัวใหญ่เนาะ
แน่
กินได้ที่แน่ๆ
เนาะแต่เราบ่ฮู้ว่ามันคือเขียดหรือกบเนี่ย
อืม
เบิ่งนี่ตัวนี้เห็นแต่หางนี่เห็นไหม
นี่ขาออกแล้วนี่
เออนี่
เขียดเขียวหรือเปล่านี่
เนาะ
อืมบ้านเราก็เจ้ากินได้เขียดเขียวก็ได้
เราบ่กินแต่กีกระตูอะไรพ่อพี่น้องจ้ะที่เหลือก็กินอยู่บ้าง
อืม แต่ว่าอยู่น้ำเฮา
โอ้มันอยู่ในเทานี่ก็ตามเป็นร้อย
อืม
โอ้ยเลือกพ่อแม่พี่น้องจ๋าเลือกเลือกปะเนี่ยแนมยากอยู่ดอกเนาะมันเขียวเข้ากันเบิด นี่นะ
เอ้าตัวใหญ่นี่ดิ อืมอืมนี่ดิตัวนี้
ไปแกงใส่น้ำไม่ส้มพ่อพี่น้องจ๋า
ได้เบิดแหละ แกงแต่มันกระแซบ
ถ้าแกงใส่น้ำไม่ส้มกินแต่ตอนน้ำไม่ส้ม
เทปะ แม่น
อืมแต่ละบาท คนเลือกกะสีเลือกยากอยู่จ้ะเพราะว่ายังเนียมบ่เห็นเลยเขียวเข้ากัน
เศร้าโพดบะ
เขียวเข้ากันนะ
เขียด ได้บาทละกำตัวนี้โอ้ยสองเทื่อแล้วมันในห้องประเทศ
หลายกำอยู่ด้วยนี่เจ้ากำนึ่งข่อยกำนึ่งอยู่ด้วยล่ะ สองสามกำอยู่ด้วย
โอ้บ่เห็น
อะไร
สีดำนี่เดี๋ยวไอ้เขียวมากองไว้เอามีสีดำนำนึกว่ามีแต่สีเขียว
เออ อ้าวบ้วนทิมเป็นหลายระเบาบาทนี่
จังวะนี่
อ่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเลือกนี่จ้ะประมาณนี้แหละนี่มึงในถังเขาดูได้หลายสำใดแล้วอันนี้หากระสอบได้ประมาณสามบาทจ้ะ เฮ้ยนี่มาพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวเราค่อย ไปรุ่นกันบาทต่อไปมาพ่อแม่พี่น้องจ๋าบาทนี้แม่น้องเจ้านายเพื่อสีลุย ป่าหญ้านี่ มารุ่นกันว่าสิหน่อยหลายสำใดเพราะว่าแมงอันนี้เพื่อสิมักอยู่ในหญ้านะจ๊ะ บ่ได้เก็บผักบุ้งก่อนบ่เป็นอย่างเดี๋ยวค่อยมาตามเก็บ อืม อีหยังอีหยัง
เบิ่งกันนะ
ป๊าด
มานะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆอู้ย ตัวใหญ่ขนาดเลย
มีอีกไหม
อุ้ยป้ามันอยู่ในหญ้าหลายโพดเฮ้ยเหมือนแมงดาเลยไม่ใช่เนาะ
นี่ดิน้ำเนียน เราเม่นแมงกับอ้อยหรือเปล่า
อ๋อแม่นแม่น
ไป
บาทเดียวนี่บ่
ไปเก็บ
บ่เอาอีกบ่ ยังบ่ทันได้บุกหญ้าเลยไผ
บุกอีกบ่เอาถือไว้อันนี้
<laughs> จักกะจี
มันจะกระจีเลย
ตัวใหญ่มากนี่จ้าพี่น้อง
ย่านผักบุ้ง เก็บผักบุ้งก่อน ไอ้ อืม โอ้ยหิวก็
โอ้ ยโอ้ยทำไมพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย
สิไปแล้วมีลูกกบจนสิไปแล้ว
ตัวใหญ่มากอุ้ยบ่เคยเห็นเลยตัวใหญ่ขนาดนี้เอ้ยอย่างไรตาม
เอา เขียดเอ๊ะ
<laughs> โดนจ้ะ
เวอร์เกิน
บ่ได้ตดเด้อ
อันนี้
บ่ได้ตดเด้อ
ไป
อุ้ยพ่อพี่น้องเบิ่งหวกใหญ่
คือมีตัวเดียวต้องมีกลุ่มด้วยนี่น่าจะมีแม่เดียว
อืม ป้าดอีพ่ออีแม่หวกอันนี้กบของแท้ไหมเนี่ยนี่
กบ
หน้าเอ็ดโอดโหดอยู่พ่อพี่น้องจ้ะ ไปบัดนี้ไปเลือกจ้ะ ที่ไหนล่ะ
เอาดีขอไปเว่ยัน
นี่พ่อพี่น้องเห็นแต่ขาวๆนี่เห็นบ่ โอ้มันใหญ่แห้งอีดีเลย นี่ เบิ่งจากมือเทียบกับนี่เลย
คือหนูเนาะ
เอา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 
คือหนูบ่
คือลูกหนู
เอ็ดโอดโหดอยู่
<laughs>
เทียบกับนิ้วโป้งใหญ่กว่านิ้วโป้งนึงอีกว่ะพ่อพี่น้องเบิ่งเลย
เพิ่นสิเป็นแล้วเนาะนั่นเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปตักเอาอยู่ตรงนั้นอีกเผื่อได้อีกบึงพนันแมงเหนียวก็ได้ตาสะโอน
แมงเหนียวกับสะออนทุกตัวเลย นี่ เลือกอันนี้ให้พ่อพี่น้องเห็นได้ซ้ำนี้ หอยอันนี้หลายหลายมันคือหอยคันหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ก็บ่เคยคันด้วยหรอ
เนาะหรือว่าเป็นเฮาบ่แพ้บ่
บ่รู้
นี่จ้ะ โชว์เลยเยอะๆ
เจ้ากะจีอยู่เด้ หยวกหยวก สวิงเราบ่ค่อยผ่านงานแล้วเนาะ สามสี่ปีแล้ว
อืม ไม่สั่งใหม่ดิจ้ะ เอาใหญ่ๆ ใหญ่ๆพันแห้งบ่ถึงข่อยได้
อืม
เอาตามมาได้อยู่ดอก
กำนึง คราวนี้ได้เนาะมันกินครบ
บ่รู้ว่าสิถึกอีกอยู่บ่ กบใหญ่ เอาขี้เหงื่อออกกันจ้ะ โอ้ยขี้เหงื่อก็ได้หลาย
อืม เขียวอยู่
เป็นสาวพี่น้องเอ้ยพุ่น บาทเดียวเท่านั้นเลยนี่พี่น้องจ๋า ไปแต่ละเทื่อนี่อู้ตามแมงเอียงไต่คอยก็บ่รู้
เดี๋ยว
เอาเลือกขี้เหงื่อออกก่อนจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องบาทนี้
ว้าวเนาะ
บาทเดียว เป็นจ้ะแม่นเบิดเลย นี่ อุ้ยนี่จ้ะ บาทเดียวเท่านั่นตัว เลือก
หอบบอกเลย
หาอยู่หากินตามธรรมชาติเด้อพี่น้องจ้ะ บ้านๆของอร่อย
แกงเตะอะฮะ เขาสิเฮ็ดหยังกินดีป่ะนะได้หลายเติบเลยค่ะ อืมบอกมือ ป่ะนะ ตัวสีดำนี่ก็บ่ค่อยเห็น ใช่ค่ะ เข้ากันอ้ำลำ อืม อืม อืม
เป็นสระน้อยๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะจริงๆสระนี้หันพากันมาหาอยู่หากินบ่อยอยู่ดอกจ้ะ บ่แม่นสระใหญ่พ่อพี่น้อง สระแบบนี้แหละเพิ่นสิมีแมงอีเหนียวมีฮวกพ่อพี่น้องจ้ะ คันว่าใหญ่กว่านี้น้ำลึกกว่านี้ก็บ่มีละเด้อ <laughs> อันนี้นี่ความลึกของน้ำก็สิประมาณหัวเข่านะคะประมาณนี้
บ่มีหยังบ่มีปัญญาเอา
<laughs>
ตอนนี้ บอกตรง
ถ้ามันลึกค่ะแม่แน่
อืม
มาพ่อพี่น้องมาเบิ่งกันบาทนี้ได้เยอะมาก โอ้ย แต่ละบาทนี่บ่ได้มีแต่ก็ยังบ่มีบาทใดได้หน่อยเดียวได้นี้ตามได้เยอะทุกบาทเลย
เขียวเข้ากันเลย อืม แต่ว่าบานนี้เยอะ
แถมมีแต่ตัวใหญ่ๆนำจ้ะ
เอาตัวขึ้น เดี๋ยวมันจะกิ้งลงมา
เป็นแมงละงำอันนี้คือห้องแมงละงำ
ห้องแมงเหนียวห้องบ่คือกันแต่ละที่
<laughs> เสียงหอบ
ฟู่ฟู่อยู่แท้ ไม่ได้คู่ไปเด้อ
มาพาแม่น้องเจ้านายมาลดน้ำหนักพ่อพี่น้องจ้ะ
อืม
ลดน้ำหนักหลังคลอดบ้าง
กินแล้วก็นอนตัว
เลี้ยงลูกอยู่เฮือนได้บ่ได้เอ็ดหยังเด้สะช่วงนี้กะรีวิวดูขึ้นมากิโลหลังหลังจากที่คลอดหลังคลอดน้องจีโน่
อืม หลังคลอดบ่ ตอนก่อนคลอดหกเอ้ยตอนอย่างนะตอนก่อนท้องหกสิบสี่ ตอนนี้สี่เอ้ยเจ็ดสิบแปด
<laughs> จักโลอ่ะยี่สิบสิบกว่าโลยี่สิบกว่าโล
เดี๋ยวยี่สิบกว่าไปแล้วยี่สิบอัพไปแล้ว
ลูกสอง
แต่ ตอนนี้กำลังพยายามลดอยู่
<laughs> พยายาม
กินแต่ต้มพักอยู่ช่วงนี้
กับนี่เด้มาหาแมงอีเหนียวนี่เด้โอ้ยพ่อพี่น้องจ๋าพาด
อืม เขียวเลยเนาะนะ ยังไม่ได้มัดได้เลยนะเต็มมือแล้วก่อน เพิ่นก็รีๆอยู่ได้เพิ่นตัวสีอันนี้ สีดำๆนี่แมงเหนียวนี่ไปละ นี่นะ
แมงยาวๆนี่มันตอดได้ไหมมันอืม
อย่างแม่ บะ เอาใส่เลย
พ่อพี่น้องจ๋าพากันเมื่อยเลาะขอบมามาอยู่ตรงกลางกันบ้างแม่น้องเจ้านายบอกว่าเผื่อมันแบบว่ามันลี่อยู่ตรงกลางเพราะเฮา
แม่ มันบ่มีขี้เหงื่อเท่าไหร่เด้
ซ่อน เนาะเฮาซ่อนแต่ขอบไปแล้วเพิ่นก็มากองกันตรงกลาง
เมื่อยไปแล้วแคมบ่ค่อยมีละ โอ้
ป้า พอพี่น้องมาอยู่กลางอีหลี
เดี๋ยวเอาอีกจักบาท
อุ้ย
เนาะ
โอ้ บ่แม่นมีฮอดห่วงใหญ่พุ่นบ่หั่น บ่แม่นเนาะ ป้า
มันมาลี่กลางอีหลีวะ
พ่อพี่น้องจ๋าเต็มเลย
โอ้ย
อะยะเลย
บาทละสองสามตัวอยู่เนาะขอขอ
พุ่นน่ะ
บาทเข้ากลาง ไปเก็บใส่
บ่เอาอีกบ่อ๋อไปเก็บก่อนเนาะ
เก็บก่อน
ป้าป้าหันแล้วว่ามันอยู่ขอบเนาะเฮาซ่อนแต่ขอบหลายเพิ่นกันมา
นั่นแหละพากูบอกเขาจะขอบเขาจะขอบ
นี่จ้ะ แล้วบ่มีขี้เหงื่อเลยนะเนี่ยพ่อพี่น้องเบิ่งดูนี่
พากันหมุนแต่ขอบ
ตรงเออขอบค่ะมันมีขี้เหงื่อหลายเลยตรงกลางมันบ่ค่อยมีขี้เหงื่อ ป้า ขอพี่น้องจ๋าเบิ่งดู แม่นเบิดเลย สะอาดสะอาด
อ้วนตุ๊บอยู่ เก็บง่ายกว่าทางขอกอีกเนาะ
มันบ่มีขี้เหงื่อเนาะมันก็เก็บ
เดี๋ยวเอาอีกแค่บาท เอาเอาแมงถิ่มให้อย่างนี้ตัวบักใหญ่พอเนาะ
เอาบ่ บ่แม่นมันปืนถิ่มเองบ่
เห็นอยู่เนาะ
มีคนยิบ
พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่บ่
มีคนยิบถิ่มไหมเนี่ยหลักฐานก็มีอยู่ในกล้องนี่ตัว
อืม โอ้ย บาทนี้ได้หลายกว่า
โอ้โหเต็มเลยพ่อพี่น้องจ๋าแถมตัวใหญ่อีกนะ
เดี๋ยวนะ มันยัง
แต่หัวค่ะแล้วคันสิเอา
เอาคุ
ฮะ
ไปแกงเหมือนกันอร่อยนัวด้วยน้องหมด
นี่ เบิ่งตัวที่เป็นเป็นหัวอ้วนๆนี่แหละ คางเหลืองๆนี่แหละน่าจะเป็นกบอยู่ดอกแต่ว่ามันหักน้อยมันมีหลายไส้พ่อพี่น้องจ๋า
อืม มันไม่ได้มีกบชนิดเดียวเลย สิฟุกคือบาทเมื่อกี้นี่อยู่บ่
ไปขอบแล้วเข่ากลางเข่ากลางกับไปขอบตัวแบบนี้ เอามาลุ้นกันบัตรต่อไปจ้ะพ่อพี่น้อง จนเซเนาะ
จั่วหมูหมุนขอกตั้งนาน
บัดใดแท้มันอยู่กลาง
สรุป มันอยู่กลาง
ป๊า
พุ่น
ดจักห่วงจักอีเหนียว
แล้วงามอีก
ป๊า
อืม
ดพ่อพี่น้องบาดใดก็ได้เด้อ ป้าหันละสิพากันเมื่อพอและเพิ่นว่าบัดใดแท้เข่ากลางแล้วยังเต็มอยู่พ่อพี่น้อง
ตักบ่ค่อยมีเลยอยู่ขอก
อ๋อก็เฮาก็ลืมไปเลยเนาะพาแต่หมุนขอบบ่เข่ากลาง
อืม
มันก็อยู่ทั่วมืดหันเดียวตัว
ดีนะยังว่าเอากลางจากบาท
ป๊า ดจักหวกจักอันนั้นเลือกเขาจ้ะหวกก็เอาไปแกงเหมือดกันมันนัว
หัวกระมุน หัว
ตัวใหญ่อีกนะบ่ได้เป็นตัวน้อยเด้อหวกอีหยังก็กินคือเก่าจ้ะพ่อพี่น้อง
กินได้หมดหวะ พอได้เก็บบ่ได้เมื่อยเท่า หมุนป่าได้นี่ แบบเป็นกำอยู่ตักมา เอาไปขอกนะบ่บอกแต่หมูเขาขอกนะนะ เริ่มบางแล้วบ่
มักอยู่น้ำหยาแบบนี้
แม่น เป็นได อืม
ได้เด้อ
ไหนเอามาเบิ่งกันนะ
มามาเบิ่งผลงานน้องอิ๋ววันนี้ โอ้ยได้หลายเด้อค่ะ
อ๋ออิ๋วโอ้ย
น้องอิ๋วก็ได้หลายเด้อ
เห็นบอกบอกแล้วไปขอไปขอกไปกลางเนาะ
สลับกัน
แต่ หรือว่าเอ้ยตักหอยขึ้นมาเมื่อแล้วมันระบบมี
ป๊า
อ๋อ
ดน้องอิ๋วก็ได้หลายเด้อพ่อพี่น้อง
เอาจับใส่มือตัวเองดิเหมือนคือหลายแต่ตัวเขียวๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอยู่
เปลี่ยนมือพ่อพี่น้องจ๋าเมื่อยแล้ว
อ้าวบ่เห็น
น้องอิ๋วลงไปมั่ง โอ้ยเบิ่งแม่มีแต่ตัวใหญ่ๆแม่เบิ่งแม่
อืม
แล้วมันลอยอยู่ไอ้ตักตักขึ้นเลยแม่
เหรอ อืมไปอีกเด้อ
พอไปกวนมันแล้วมันลอยขึ้นเนาะ
อืมไปอีกเทื่อนึงเด้อ
เออสมพอเออกับเมื่อยอยู่ได้หรอเนาะ สมพอจังหอบอยู่แฮกๆ ไปรอเก็บเห็ดดีกว่าฉัน
เก็บเก็บเก็บ บาทนี้สรุป
โอ้ยคอยได้หลายขนาดเลยบาทนี้
หลายอีหลี
นี่
สองกำมือน้องอิวละ
เอ้ ยพอพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ
ไป
เอ้า
ยังอีกตั้งเยอะฮะ
แม่น
เดี๋ยวเก็บก่อนจะเก็บซอยกันเดี๋ยวฟ้าวเก็บฟ้าวเมื่อเนาะ
แม่นจ้ะ ทำท่า
มามามา บาทที่สองสิหลายคือบาทเมื่อกี้นะบอก
เอาจริงๆทางนี้เรายังไม่ค่อยได้สอนเลย
แม่น มันตื้นนะ
ทางเพิ่มเป็นทางลง
<laughs> แม่อีเหนียวลี่อยู่ตรงนี้
ว้าย
อีหยังเธอก็ต้องจับตรงนั้นด้วยด้วยสิ
สวิงรัว
สิได้สั่งสวิงใหม่อีก มา
หมดแล้วบ่ออกเบิดแล้วบ่
ออกไปแล้ว ไม่เบิ่งอีกบาทนี่ ไหน เปิดมาดูอันเนี้ยอีกคือเก่าบ่
ยายอยู่นะเมื่อกี้นี่
ตอนนี้เด้
อันนี้มันมีแต่ขี้เหงื่อ
<laughs> เสียง
โอ้เดี๋ยวนะ
โอ้
เยอะเหมือนเดิม
อืม
นี่คนพี่น้องเบิ่ง
อื ม
มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอฟ เอฟ จ้ะ โอ้ย
อืม
เราเยอะทุกบาทสวิงมีอันเดียว
เสียดายเนาะ
ถ้ามีสองสวิงนี่มันขนาดเลยค่ะ
แบบนี้เลยอันหันกะที่แรกอันนี้ก็ไม่ได้รุดมารุดอยู่หนอง อันหันมารุดอยู่เฮือนก็เลยปลดเกษียณ
เออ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  เออมันกัด
เออ
<laughs> มันกัดเด้เห็นบอก
อุตส่าห์ อุตส่าห์เก็บแล้วแล้ว
<laughs> มันกัดมือเฮาได้มันคาบเลยได้เมื่อกี้นี่เห็นไหม
นะ อืม ตัวหาตัวอ้วนนั่นน่ะนะลุกลิกลุกลิกอยู่เอ้ยบ่กล้าจับว่ะ
เฮ้ย
บ่อยากจับใส่มือห้ามเบิ่งหน้าได้ไหม ไปตะเขียวลายเจ็บ
พอแต่แงบนี่แหละบ่เจ็บ
อืม คันได้เวลามันกัดเอ้ยคิดว่า
พอแต่รู้สึก
เวลามันกัดเสร็จแล้วอ่ะมันสิเป็นรู้สึกคันๆเลยวะ
มันก็สิคันแขวเฮา <laughs> มันก็เลยแงบหน่อยนึง
เอาบะ
<laughs> พี่ยูรี่อยู่พี่โอ้แต่ละบาทด้วยจ้ะ
ไปไปเบิ่งในกระถางนี่นะอิ๋วมึงกบตัวหาอิ๋ว
พี่ เบิ่งขอพี่น้อง มึงผลงานเฮา
อื
โอ้
ม
ย
ยังอีก
เยอะมากเลยด้วยจ้ะ พี่
อืม
ไม่ได้หน่อยๆเด้อ
ไปเก็บบัดนี้
มาสอนอีกก็ได้อีกเนี่ย
แม่น
วันนี้ก็สิพากันกลับบ้านด้วยจ้ะครับพี่น้อง
มากับรถคู่ใจ
ได้ผลงานแล้ว พี่ผลงานของเรา ได้เยอะมาก
ฟังเสียงท่อป่ะ
ฮะ
ฟังเสียงท่อป่ะ
เอา กลับมาบ้านแล้วจ้าพี่น้องมาเบิ่งผลงานกัน โอ้ ยโพดโพเด้อพี่น้องจ๋าบ่ได้หน่อยๆเด้อพี่ เยอะมาก
น้ำลายเยอะ
นี่แฝดแฝดคนลังคน หน้าตาเหมือนกันเลยมึงเด้อเทียบกันให้เบิ่ง เทียบให้เบิ่งว่าหน้าตาคือกัน
เอ้ยเอ้ย
นี่
อืมน้ำลายเอ้ย
เอ้ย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 
เอา
เอ้ยเอ
เอ้ย
เออ้เขาบ่ได้ญาติเด้
ย บ่มีย่านหยัง
อ
บ่ย่านหยังจักอย่าง
เหม็น ข้าว
แล้วเบิ่งหน้าไหนเฮ็ดคือกบอีหลีเด้อน่ะ มาเลือกหาบัดนี้
นี่จ้ะพากันเลือกขี้เหงื่อล่างพอพี่น้องนี่จ้ะ โอ้อันนี้เท่าแต่แมงอีเหนียวล้วนๆเราสิพากันแกงเด้อจ้ะบัดนี้ นี่โอ้
พ่นน้ำนำ
ย นี่ สะออนนะเบิ่ง
แม่น
สีสาวให้พ่อพี่น้องเบิ่งงามๆอืมนี่จ้ะ แบบนี้เลยพ่อพี่น้องโตใหญ่เนาะ นี่ ล่างหลายๆน้ำเลือกขี้เหงื่อเลือกอีหยังจ้ะ บัดนี้ก็สิแกงเด้อจ้ะแกงก็แกงเหมือนเฮาแกงลูกกบลูกเขียดธรรมดาเด้อจ้ะสูตรทางอีสานสิแกงใส่ผักอีเลิศ ใส่อันนี้ปลาแดกเด้อจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อพี่น้อง
ตาสวดอุ้ย
โอ้ยนี่เด้อ แกงแบบนี้เลยจ้ะใส่ผักอีเลิศพ่อพี่น้องจ้ะ มาแบบนี้แซ่บๆนำกันจ้า
นี่
นี่จ้าพ่อพี่น้องเอ้า
นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าจ้า ไปซ่อนแล้วก็พามาเฮ็ดเฮาเฮาบ่ได้พาเฮามาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆว่าสุดท้ายมันสิเป็นจั่งใด เรียบร้อย แม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาก่อนเด้อจ้า เอานะจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้ามาหิวแล้ว
สวัสดีจ้า